สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วง PAPA พาสนุก วันนี้ป้าป้าป้ายจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมวันเด็กปี 2024 ค่ะ วันนี้ทางบริษัท PattayaAviation เลือกไปทำกิจกรรม CSR ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยทางบริษัทเล็งเห็นว่าเด็กคือบุคลากรที่ดีในอนาคตค่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลย เรามาถึงกันแล้วนะคะทุกคนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสำนักงานเทศบาลตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ตามป้าป้าป้ายไปหาเด็กๆกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วนะคะ บรรยากาศในงานดูสนุกมากเด็กๆ เยอะมากเลยค่ะทุกคน นั้นเดี๋ยวเราเรียนเชิญพี่แมวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมว
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลสารแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เรามาทำกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องๆ เด็กๆที่นี่นะคะ ซึ่งบริษัท PattayaAviation จำกัด ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ กับเด็กและเยาวชนของชาติ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปค่ะ
โอเคค่ะทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในงาน
ครับสำหรับวันนี้นะครับ การจัดงานวันนี้เป็นงานวันเด็กแห่งชาติ ขอบคุณนะครับทางบริษัทพัทยานะครับที่ได้นำตัวแทนหรือพนักงานบริษัท และสิ่งของมามอบให้กับเด็กๆนะครับในพื้นที่ของเทศบาลตำบลศาลาแดงของเรานะครับ ขอบคุณทางคณะผู้บริหารของบริษัทพัทยานะครับ ทุกๆท่านที่ได้เล็งถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมงานวันเด็กในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้PAPA พาสนุกก็มาถึงสถานที่ที่ 2 ค่ะ โดยตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดไผ่ดำค่ะ อ้าว ตอนนี้เราก็แบบว่ามาถึงบูธของเราแล้วนะคะ ที่ทางบริษัท PattayaAviation จัดขึ้นนะคะ ก็จะเป็น photo booth ที่ให้เด็กๆถ่ายรูปกันเก็บความทรงจำในวันเด็กกันค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับโรงเรียนที่ 2 วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการและคุณครูที่ให้ทางบริษัท PattayaAviation เข้ามาจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ แต่PAPA พาสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ